จริตแต่ละอย่างย่อมมีสิ่งอนุโลมคือเป็นพวกเดียวกันสนับสนุนกันเมื่อมีสิ่งอนุโลมแก่กันเกิดขึ้นก็ทำให้เกิดจริตอย่างนั้นขึ้นและทำจริตอย่างนั้นที่มีอยู่ในใจแล้วให้แรงยิ่งขึ้น มาต่อกันนะครับจริตอย่างไหนเกิดจากเหตุอย่างใดนะการที่จะชี้ลงโดยเด็ดขาดว่าทำอย่างนี้เกิดจริตอย่างนั้นทำได้ยากหรืออาจทำไม่ได้เลยก็ว่าได้เพราะว่าจริตแต่ละอย่างนั้นเป็นผลรวมของเหตุหลายๆอย่างคล้ายๆกับเราจะค้นหาที่มาของรสผลไม้ยกตัวอย่างเช่นผลมังคุดสมมุติว่ามีรสอยู่3อย่างคือเปลือกฝาดเนื้อหวานเมล็ดมันเราไม่สามารถจะชี้ลงได้ว่ารสไหนมาจากปุ๋ยหรือน้ำหรืออากาศชนิดใดเพราะมันเป็นผลที่เกิดจากเหตุหลายๆอย่างมารวมกันไม่ต้องอื่นไกลเอาแต่ตัวของเราเองก็ได้เราทราบดีว่าอวัยวะร่างกายเนื้อหนังของตัวเรานี้เกิดจากอาหารแต่เราก็ไม่สามารถชี้ลงไปได้ว่าจุดตรงไหนเกิดจากข้าวจุดตรงไหนเกิดจากแกงจุดตรงไหนเกิดจากน้ำพริกเพราะอาหารต่างอย่างเมื่อรับประทานลงท้องแล้วมันรวมกันเข้าแล้วจึงย่อยออกไปเลี้ยงร่างกายร่างกายจึงเป็นผลรวมเรื่องจริตก็เหมือนกันคือมีเหตุหลายอย่างรวมกันทำให้เกิดจริตแต่ว่าแม้เราจะไม่สามารถแยกกันได้อย่างละเอียดก็ยังมีทางพอจะกำหนดได้อย่างรวมๆโดยถือกฎเกณฑ์ธรรมชาติทั่วไปเป็นหลักวินิจฉัยด้วยคือตามธรรมดาความงอกงามของสิ่งต่างๆทั้งที่เป็นวัตถุทั้งที่เป็นอารมณ์ย่อมเกิดจากสิ่งที่เป็นอนุโลมแก่กันและดับสูญเพราะสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นอนุโลมแปลว่ารวมด้วยนะอนุโลมก็คือแบบ under subset อะไรแบบนี้ปฏิปักษ์ก็คือหักล้างกันอนุโลมก็คือเสริมสร้างกันประมาณนี้นะครับ ขออธิบายคำสองคำนี้สักเล็กน้อยสำหรับท่านที่ใหม่ต่อศัพท์เดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟัง ซึ่งอาจมีที่ว่าอนุโลมแปลว่าตามกันหมายความว่าช่วยเหลือกันสนับสนุนกันเหมือนน้ำไหลแล้วเราก็พายเรือบ่ายหน้าไปตามทางที่น้ำไปอย่างนี้เรียกว่าอนุโลมไปตามน้ำส่วนคำว่าปฏิปักษ์แปลว่าย้อนหรือทวน ถือเอาความว่าขัดแย้งโต้เถียงทัดทานหรือตรงกันข้ามของในโลกมันมีทั้งที่เป็นอนุโลมทั้งที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันพิจารณาตัวอย่างต่อไปนี้ประกอบด้วยตัวอย่างของอนุโลมและปฏิปักษ์กับไฟนะไฟนะครับสิ่งอนุโลมก็มีหญ้าแห้งนะที่ไปส่งเสริมกันให้เกิดไฟใช่ไหมฤดูร้อนบุหรี่แดดลมน้ำมันก๊าซหลังคาแฝกกลักไม้ขีดเทียนถ่านเตาพัดสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์กับไฟนะครับมันจะคู่กันเมื่อกี้นะหญ้าแห้งก็จะคู่กับสิ่งอันแรกในใบไม้สดนะฤดูร้อนคู่กับฝนนะบุหรี่โคลนแดดอากาศชื้นลมน้ำน้ำมันก๊าซน้ำแข็งหลังคาแฝกกระเบื้องซีเมนต์กลักไม้ขีดคนโทน้ำเทียนรถดับเพลิง ถ่านทรายหินเตาโอ่ง พัดแล้วก็เหล็กอ๋อโอเคก็คือสิ่งอนุโลมเนี่ยมาก่อนนะครับสิ่งปฏิปักษ์นะก็คือที่ผมพูดเมื่อกี้อันหลังเนี่ยนะก็คืออธิบายอีกทีแล้วกันเนาะคืออันนึงทำให้เกิดไฟอันนึงทำให้ดับไฟอ่ะนะครับตัวอย่างของอนุโลมและปฏิปักษ์กับน้ำนะสิ่งที่เข้าด้วยกันกับน้ำนะครับก็มีฝนก้อนเมฆรางน้ำขันตุ่มกะละมังดอกบัวห้วยหนองเรือเหยือกน้ำสะพานเนี่ยพวกนี้สนับสนุนให้ความเป็นน้ำมันมีอยู่ความเป็นน้ำมันสำคัญสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์กับน้ำเลยก็คือไม่ถูกกันเลยเนี่ย ไฟไม้ขีดน้ำมันแสงแดดบุหรี่เตาไฟ ถ่านเทียนไขเตารีดขี้เถ้าพวกนี้โดนน้ำปุ๊บเปลี่ยนสภาพไป ตัวอย่างของอนุโลมและปฏิปักษ์กับพระตัวพระเลยนะครับพระสงฆ์เลยนะครับสิ่งอนุโลมก็มีพระก็ต้องมีวัดมีโบสถ์มีบาตรตาลปัตรธรรมะสีเหลืองมีดโกนพระพุทธรูปธูปเทียนย่ามโลงผีขันตักบาตรส่วนสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์ก็มีกับพระนะผู้หญิงอันแรกเลย ผู้หญิงขวดเหล้ารถจักรยานโรงหนังลูกฟุตบอลรองเท้าหุ้มส้นโรงแรมปืนกางเกงหมวกโรงฆ่าสัตว์เด็กอ่อนตัวอย่างของอนุโลมและปฏิปักษ์กับผู้ร้ายผู้ร้ายเนี่ยอนุโลมกับอะไรความมืดปืนมีดสนับมือห้องขังโซ่ตรวนเรือนจำป่าหน้ากากไพ่เครื่องงัดแงะตะกรุดผ้ายันโอ้นี่ผู้ร้ายนะ ถ้าเป็นปฏิปักษ์กันนะก็คือมีพระมีวัดผ้าเหลืองตำรวจกฎหมายโบสถ์ศาลยุติธรรมธรรมาสน์คัมภีร์แม่ชีศาสนาอันนี้เป็นปฏิปักษ์กันกับผู้ร้ายคนร้ายความตายบ้างล่ะสิ่งอนุโลมกับความตายก็คือมีพวงหรีดโลงเมรุป่าช้าตู้พระธรรมสีดำสัปเหร่อดอกไม้จันทร์สิ่งที่มันเป็นปฏิปักษ์กับความตายก็คือหมอเด็กทารกเกิดใหม่สีสดโรงพยาบาลสถานที่ลีลาศเครื่องกีฬาขวดยาเป็นต้น จากตาราง 4-5 บานที่แสดงมานี้ท่านผู้อ่านพอจะพบความจริงอย่างหนึ่งแล้วคือของแต่ละอย่างหรือเหตุการณ์แต่ละอย่างมันมีสิ่งอื่นที่อนุโลมเข้าพวกเดียวกัน คือเป็นพวกเดียวกันและเป็นปฏิปักษ์ต่อกันก็มีที่แสดงนี้พอเป็นตัวอย่างประกอบกับคำอธิบายลักษณะของอนุโลมปฏิปักษ์เท่านั้นท่านจะคิดต่อไปได้อีกอย่างกว้างขวาง พวกเราคิดว่ามีอะไรที่เป็น สิ่งอนุโลมกับเพจผู้กองเบนซ์บ้างครับ <laughs> แล้วมีอะไรที่เป็นสิ่งปฏิปักษ์กับเพจผู้กองเบนซ์บ้างครับเราลองคิดเล่นๆเนาะ ย้อนเข้าหาเหตุเกิดจริตอีกทีจริตแต่ละอย่างย่อมมีสิ่งอนุโลมคือเป็นพวกเดียวกันสนับสนุนกันเมื่อมีสิ่งอนุโลมแก่กันเกิดขึ้นก็ทำให้เกิดจริตอย่างนั้นขึ้นและทำจริตอย่างนั้นที่มีอยู่ในใจแล้วให้แรงยิ่งขึ้น ต่อไปนี้เป็นสิ่งแวดล้อมอนุโลมจริตซึ่งถ้าจิตใจของเราไปได้รับการอบรมหรือเสพคุ้นบ่อยๆเข้าจะทำให้เกิดจริตขึ้นเท่าที่ข้าพเจ้าคิดเอาเองว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้เพราะยังไม่พบหลักฐานอย่างอื่นดังตัวอย่างต่อไปนี้ เหตุอนุโลมเข้ากับราคะจริตนะราคะคือรักสวยรักงามใช่ไหมชอบความเรียบร้อยนะครับเหตุอนุโลมนะมีการฟ้อนรำขับร้องงานศิลปินงานบริการเกี่ยวกับดอกไม้ต้นไม้งานวาดเขียนงานทาสีระบายสีการประพันธ์การประดับตกแต่งนิยายรักนี่อนุโลมเข้ากับราคะจริต เหตุอนุโลมโทสะจริตเครื่องยนต์กลไกการสงครามอ๋อนี่ผมเป็นโทสะจริตเพราะรับราชการนี่เอง <laughs> โทษนะการเลี้ยงสัตว์การควบคุมผู้ผิด ชัดเจนเลย เครื่องลงทัน ฟืนไฟวาจาหยาบ อ๋อนี่ ฉันไม่ใช่คนโทสะจริตโดยกำเนิดนะ ไม่แล้วอันนี้อ้างแล้วนะครับสตราวุธอาวุธการเป็นโจทก์หรือจำเลยเสียงระเบิดอุบัติเหตุอันนี้พวกนี้เป็นโทสะจริตนะเหตุอนุโลมให้เกิดโทสะจริต หรือเข้ากันกับโทสะจริตมีโทสะจริตจึงมีสิ่งนี้หรือมีสิ่งนี้จึงมีโทสะจริตเนี่ยอนุโลม เหตุอนุโลมโมหะจริตการเหินห่างชุมชนที่เจริญการหมดเสรีภาพในการคิดการเป็นลูกจ้างแรงงานการทำงานที่ไม่ใช้หัวคิดอย่างจำเจก็คือไม่ใช้หัวคิดเลยนะการอยู่โดดเดี่ยวการไม่รับการศึกษาการไม่หัดรับผิดชอบการนอนมากเกินไปการอาศัยสัตว์เดรัจฉานหาเลี้ยงชีพ อ่านตามตำรานะเนี่ยผมถึงบอกไงคนไทยเนี่ยนะคนเราทุกคนแหละไม่ใช่คนไทยหรอกในโลกเนี่ยโมหะจริตเยอะเพราะอะไรข้อนี้สำคัญเลยนะไม่มี responsibility หรือว่าการรับผิดชอบ เนาะไปคิดต่อเอา เหตุอนุโลมศรัทธาจริตการโฆษณาชวนเชื่ออภินิหารต่างๆการส่งเสริมไสยเวทนิยายปรัมปราคำเท็จการส่งเจ้าเข้าผีเหตุอนุโลมให้เกิดวิตกจริตนะอุบัติเหตุการถูกหลอกลวงการถูกหักหลังการเผชิญภัยโดยไม่คาดคิดการถูกวางเพลิงการถูกใส่ความ เหตุอนุโลมพุทธิจริตการค้นคว้าการโต้วาทีอภิปรายการอ่านการฟังสนทนาการประพันธ์นะผมเป็นโทสะจริตอีกจริตหนึ่งที่ผมมีนะครับน่าจะเป็นจริตรองลงมาก็คือพุทธิจริตนะเพราะว่าผมชอบการอ่านการฟังมากนะชอบการพูดการบอกการค้นคว้าอ๋อยังมีต่อการทำงานที่ต้องรับผิดชอบเห็นไหมมันจะแตกต่างกันเลยนะคนไม่รับผิดชอบเนี่ยจะเป็นโมหะจริตคนรับผิดชอบนะตำราท่านว่าจะเป็นพุทธิจริต และการเป็นพุทธิจริตเนี่ยคือเป็นคนที่เรียกว่าวัตถุดิบเยอะนะจะทำอะไรเนี่ยก็วัตถุดิบเยอะเนาะประสบความสำเร็จง่ายนะครับการแข่งขันการตอบปัญหาการขบปริศนาแต่ผมไม่ชอบการแข่งขันนะผมเป็นคนที่เกลียดการแข่งขันไม่ชอบแข่งกับใครแข่งกับตัวเองสนุกที่สุดนะครับทั้งนี้ข้าพเจ้าคิดรวบรวมหาตัวอย่างเองโดยเล็งถึงกฎเกณฑ์ในตำราและข้อเท็จจริงที่ประมวลจากการสังเกตส่วนตัวอย่างที่เรียนไว้แล้วว่าเวทีเป็นของท่านแต่การร้องรำทำเพลงเป็นของข้าพเจ้าซึ่งก็มั่นใจว่าคงจะไม่ออกนอกเวทีไปมีข้อน่าคิดอยู่อีกอย่างหนึ่งคือคนที่มีอาชีพช่างแต่งผมช่างตัดเสื้อและช่างก่อสร้างรวมทั้งช่างปั้นบางอย่างน่าจะเป็นคนราคะจริตทั้งนั้นหรือส่วนมากแต่ในบุคคลประเภทนี้เกือบจะหาคนราคะจริตไม่ได้เลยส่วนมากกลับเป็นพวกโทสะจริตอ๋อนี่อาจารย์เขารวบรวมสถิติมานะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องที่ว่า เราชัดแล้วนะว่าแต่ละอย่างเนี่ยนะเป็นเหตุก่อเกิดจริตเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าเราเนี่ยแท้จริงแล้วเราเป็นจริตอะไรนะ EP ต่อไปผมว่าน่าสนใจมากก็คือเรื่องของการที่ว่า จริตมันจัดจริตเข้าพวกกันยังไงนะราคะจริตเนี่ยมันจะเข้ากับอะไรจริตโทสะจริตมันจะเข้ากับอะไรจริตโมหะจริตจะเข้ากับอะไรจริตนะครับคนเรามันจะมีจริตอยู่ในตัวเนี่ยปะปนกันไปเนาะแล้วมันจะเด่นๆอยู่ประมาณ2อย่างนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากัน EP หน้าละกันสำหรับ EP นี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ